สวัสดีมิตรรักแฟน BleachSoulReaper ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวไปทางด้านของอิจิมารุงินร่างปลดปล่อยนั่นเองนะอ่าตอนนี้งินผมอยู่ที่ ห้า ดาวแล้วก็กรอบเป็นกรอบม่วงบวกสามนะห้าดาวกรอบม่วงบวกสามพลังอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน อ่ะประมาณนี้แล้วก็เอ่อเลเวลห้าสิบสองเลเวล skill อยู่ที่ห้าสิบหมดนะแล้วก็อ่าดาวอย่างที่บอกไปอยู่ที่ห้าดาวนี่เองนะอ่ะแล้วก็ combo นี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบนะก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากถือว่ากลางๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ก่อน skill ของงินเนี่ยตอนปลดบังไคแล้ว skill แรกฟันต่อเนื่องสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเอ่อหนึ่งเป้าหมายสามครั้งแต่ละครั้งสร้างความเสียหายหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเพิ่มกี่ turn นะอันนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของ ulti นะจงพุ่งสังหารชินซูอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นบังไคหรือชิไคของมันนะอ่ะ skill นี้ก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแบบเส้นตรง สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกอีกเจ็ดร้อยห้าสิบอ่าหน่วยแก่ศัตรูเป็นเส้นตรงเนาะแล้วก็ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะโดนแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดนพิษอีกอืมและทำให้สถานะอ่าทำให้ศัตรูติดพิษแล้วก็โดนพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของงินนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของอ่า skill นี้เป็นทางด้านของเพิ่มพลังโจมตี เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถาวรอันนี้ยิ่งอัพก็ยิ่งได้เพิ่มขึ้นเอาจริงน่าจะอัพได้ถึงเอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะอ่ะถัดไปเป็นทางด้านของเจาะเกราะ อ่า skill เจาะเกราะ passive นี่คือเมื่องินสังหารศัตรูได้เนี่ยมันจะได้รับเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน turn ถัดไปแล้วก็สร้างความเสียหายแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นั่นเองนะแล้วก็ศัตรูที่ติดพิษเนี่ยจะโดนความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณนี้แล้วก็อ่า skill ห้าดาวอันสุดท้ายเป็นทางด้านของการเพิ่มความเสียหายอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์อืมเท่านี้นะสำหรับทางด้านของงินมาทางด้านของอ่าอาวุธอันนี้ตีบวกอ่าอาวุธอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะตีบวกอันนี้อยู่ที่ตีบวกอาวุธอยู่เป็นขั้นสีม่วงอ่าเลเวลห้าสิบอะไรประมาณนี้แล้วก็ดาวเอ่อก็เนี่ยดาวอะไรมีเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็ปลดปล่อยแล้วก็ปลดปล่อยไปแล้วแล้วก็ตีบวกตานี่อยู่ที่เลเวลสี่สิบนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะว่าตัวละครงินเนี่ยใน meta ปัจจุบันเอาจริง meta ปัจจุบันเนี่ยตัว damage ที่ผมให้อยู่ระดับ tier แบบสูงๆเลยนะสำหรับทางด้านของสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะเป็นทางด้านของซุยฟงกับงินสองตัวสองตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่สายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีอ่ะสามารถเล่นแบบเล่นได้ยาวๆเลยเป็นตัวละครที่แบบตีแรงมากๆนะสำหรับสองตัวนี้อ่ะแนะนำให้ปั้นเลยคุ้มๆมา เราไปทำการรีวิวกันมีคนอยากให้ผมตีในทางด้านของ arena เนาะถ้าผมจำไม่ผิดมาเรามาดูกันใน arena แล้วก็เดี๋ยวจะไปทางด้านของการตีหอคอยด้วยวันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคการตีหอคอยนะว่าตีแบบไหนมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะมา เดี๋ยวเอาเป็น arena ก่อนปัจจุบันผมอยู่ทองขั้นแปดนะแต่ว่าเอ่อวันนี้เราต้องตีเอาจริงเดี๋ยวต้องตีอีกโอ้อีกสิบครั้งเลยนะเพราะผมซื้อแต้มได้สิบครั้งอะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ให้ดูตีถึงสิบครั้งหรือเปล่า เอากี่ครั้งดีเอาสี่ห้าครั้งกันตอนนี้ผมพลังอยู่ที่หนึ่งแปดห้าเกมเอาจริงมันไม่ค่อยอัปเดตพลังเท่าไหร่นะหนึ่งแปดห้าแล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะอันนี้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่าผมคือหนึ่งแปดห้าอันดับสูงกว่าไม่มีเลยหนึ่งแปดห้ามีคนนี้ Evil Eye เอ้ยแต่ว่าจริงคนนี้พลังเยอะมากเลยนะ หนึ่งแปดห้า วี สิบเอ็ด เลยนะเออมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันคนนี้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ วี เจ็ด จะตบ วี สิบเอ็ด ได้หรือเปล่า แต่ว่าพลังถือว่าใกล้เคียงนะ เอาจริงผมว่าเซิร์ฟเนี่ยเติมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ แต่ว่าเซิร์ฟอื่นก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะ โอ้ เป็นปู่ เอ่อ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ ขอดูรูปก่อน แป๊บนึง อันนี้เป็น อ่ะ ทำไมมันออ อมัน auto หมดนี่หว่า อ่า อันนี้คือซุยฟงเขายังไม่ปลดนะ มีมายุริปลด ชิไคแล้ว แล้วก็ปู่ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไปร่างถอดเสื้อแล้วอ่ะ เออเนี่ย ถือว่าปู่ปลดเหมือนกัน มายุริก็ปลดแล้วเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ตึง ตึงแบบเปี้ยเลย อย่างที่บอกไปแหละ วี สิบเอ็ด นะ โอเค มายุริ skill ไปตัด heal แล้วก็เอาตายเองซะงั้น ตัวอะไรตายวะเมื่อกี้ skill ไร้ประโยชน์มากอะทีมผมอะฮัลโหล auto แม่งห่วยมาก เอาจริง auto ก็อย่างเงี้ยแหละ มันอยู่ที่ความเร็วตัวละครนะ ทุกอย่างมันจะเป็นการแบบเซตไว้แล้วอะ โอเค อ่ะตีตีมาก่อน มางิน อ๋อ งินเราได้โชว์อยู่นี่ไง พุ่งสังหารชินโซ โอเค ปุยามะตาย แล้วก็มายูริตายเกิดเป็นหนึ่งชีวิต โอเค ตีตีไปก่อน อ๋อ อันนี้ของเราฝั่งเราได้ ulti ก่อน โป้งเข้าไป อ่า โอเค มาเบียวคุยะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลดหรือยังนะเบียวคุยะ โอ้โห ตายหมดเลย <laughs> โอเค ยอมแพ้เบียวคุยะก็ได้ <laughs> ulti ทีเดียวตายหมดเลยสอง ตายหมดเลยแถวหลังสามตัว อ่า โอเค โอเค อันนี้ มา เดี๋ยวเรามาทำการตีคนอื่นที่พลังน้อยกว่านี้หน่อยละกัน โอ้ คนนี้พลังสองแสนเนี่ย พลังสองแสนอยู่ที่ วี ไอ พี เจ็ด นะ เออ ตึงอยู่นะ ส่วนอันนี้ วี สิบเอ็ด อยู่ที่แสนแปดกว่าๆอ่ะ อันนี้แสนหกกว่าๆ มีเคมปาจิแล้วตัวหนึ่งด้วย มา เดี๋ยวเรามาลองตีคนนี้ดูแล้วกัน ว่าจะไหวหรือเปล่า ผมว่าสักแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดเนี่ย เราน่าจะพอ พอตีได้อยู่นะ อันนี้มีตัวไหนปลดบ้างเนี่ย บางทีดู ดูแบบนี้ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ต้องดูจากรูป อ่ะ ซุยฟงฝั่งเขาปลดเหมือนกัน แล้วก็มีอิจิโกะปลด มีซุยฟงกับอิจิโกะนะ น่าจะแค่สองตัวหรือเปล่า เคมปาจิยังไงก็ยังไม่ปลด ไม่น่าจะปลดเร็วขนาดนั้น เออ ฝั่งผม speed เยอะ เอ้ย ฝั่งผมเวลเยอะกว่าเยอะอยู่ สี่เวล โอเค ตีตีตีมา ว่าเรามีเราน่าจะมี มี มีโอกาสชนะอยู่ <laughs> อีชินกวนติทำไม ฮัลโหล เปลืองเกียรติอันติมาก โอ้โดนตายเลยปะเนี่ย นั่นไงตายสอง มา งินเรา จงพุ่งสังหารชินโซ โอเค ตายสอง สวย อ่า ถือว่าเก็บ damage ของอีกฝั่งหนึ่งได้เยอะอยู่ ที่จริงถ้ามันมีการตั้งค่าเซตให้แบบ ตัวไหนใช้ skill ได้เหมือน Black Clover อะไรพวกเนี้ยผมว่าน่าจะ work อยู่ แต่ว่า เอ๊ะแต่ว่า Black Clover เออ Black Clover มันก็ set skill ได้นี่หว่า แต่ว่าเกมอันเนี้ยมันอยู่ที่ speed ตัวละครเนาะ ถ้า speed ตัวไหนเร็วมันก็จะได้ skill ก่อน มันก็จะได้ตีก่อน แล้วก็เกจ ulti มันก็จะแบบไม่ได้กักใช่ไหม เวลาตัวไหนแบบถึง turn แล้วเกจ ulti พอมันก็จะใช้ ulti ไปเลย น่าจะเป็นประมาณนั้น สำหรับของเกจ ulti นะ มา เดี๋ยวเราเอาอีกสักคู่หนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้เราตีแสนหกไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ผมตีแสนหกเหรอ อืม แสนแปดเราแพ้สองแสนไหม อืม เดี๋ยวผมขอดูตัวละครแป๊บหนึ่ง สองแสน เอ่อ ระหว่างคนนี้ สาม ไม่งินแม่งหัวเฮียเดี๋ยวนะ งินเจ็ดดาวเหรอเนี่ย ใช่ไหม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห งินเจ็ดดาว โอเค กูไม่ยุ่งก็ได้ อ่า คนนี้เบียร์คุยะ อ่ะ คนนี้น่าจะพอ พอ พอได้อยู่มั้ง มา เราลองดูกัน ไอ้น่าจะ วี พี ใกล้ๆกับผมปะ วี เจ็ด วี แปด ประมาณเนี้ย มา เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาดูตัวละครก่อน ซุยฟงปลด มายุริปลด เขาปลดซุยฟงกับมายุริ อิจิโกะนี่เราไม่นับแล้วกันนะ ซุยฟงกับมายุริ ส่วนเบียคุยะไม่แน่ใจนะว่าปลดหรือเปล่า งินเขายังไม่ได้ปลด งินเราปลดไปแล้ว โอเค เฮ้ย โอเคอยู่เมื่อกี้อิชิน ulti ถ้าอิชินไม่ ulti ผมว่าเบียคุยะมันน่าจะได้ ulti แล้วน่าจะแพ้ อิชิน ulti เมื่อกี้ถือว่าเป็นการตัดเกรดเบียคุยะได้ เหมือนกับทีมกูเลยไอ้เหี้ย อิชิน อิชินกูตัดเกรด ulti ของซุยฟงเหมือนกันเลย เวรกรรม อ่ะ เอสกาเทนโช ไม่ตายด้วย แล้วซุยฟงฝั่งนู้น ulti โอ้ย อ่ะงินเราก็ตายไปด้วยเลยทีนี้ แม่งตัด ulti กูแบบรัวๆเลยทีม ตัด ulti ตัวเองตัด ulti ทีมตัวเองกันไปหมดเลยอะ เอาจริงผมว่ามันอยู่ที่การ เอ่อ การ skill ฝั่งผมอะจากที่ดูแล้วอะถ้าผมแบบ skill แบบถูกๆอะหรือว่าผมเล่นมืออะมันจะมีโอกาสชนะ เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะ โอกาสชนะน่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเล่นมือเองอะถ้ามันเล่นมือได้เออจะเป็นประมาณนั้น เพราะจากที่ดูแล้วอีกอย่างเนี่ย เอ่อ ด้วยความที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนเป็น meta แบบ สาย สายความเร็วสาย damage อะไรประมาณเนี้ยมันจะยังไม่ค่อยถึกกันมาก เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบว่าจัดทีมดีๆหรือว่าตีก่อนเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบเดี๋ยวจะไปให้ดูในหอคอยว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เราขออนุญาต อันนี้รับหมดก่อน โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาตีนอกรอบอีกห้าครั้ง เดี๋ยวเราไปทำการ เอออันนี้ arena เสร็จ โอเคมาเดี๋ยวมาตีหอคอยดู ตอนนี้อยู่ที่ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ ประมาณนี้ แล้วก็ทีมที่ใช้จะเป็นทีมเดิมนะ เป็นทีมนี้เลย มา เอาจริงตอนเนี้ยจะทำตัวละครอีกสองตัวที่เป็นตัวละครลับ ไม่เชิงตัวละครลับหรอก เป็น หรือว่าเป็นตัวละครลับวะ <laughs> เป็นตัวละครลับที่ปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้กัน แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างเก่งแล้วมีประโยชน์ มันอยู่ tier สูงมากๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอปั้นก่อน ปั้นค่อนข้างยาก ยากกว่าไอ้พวกตัวละคร เอ ส อาร์ อีก เพราะเกมนี้แม่งแจก เอ ส อาร์ เยอะ ไอ้พวกตัวระดับ R กับ เอ้ย เกมเนี้ยแจก เอ ส อาร์ บวกอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะ ไอ้พวกตัวละครระดับ R เอ ส อาร์ แจกน้อย อะ เทคนิคการตีอันนี้นะ ผมแนะนำให้เราตีข้างก่อน นี่ อย่างซุยฟงผมเนี่ย ตีข้างก่อน เวลาเราตีข้างปุ๊บ เราจะเก็บมอนได้สองตัว ถ้าเราของถึงนะ มันจะเก็บมอนได้สองตัวประมาณนี้ อะ แล้วก็อิจิโกะก็ตีปกติไปก่อน ปั๊บ แล้วก็ให้งิน ulti ก็จะเก็บไปได้อีกสองตัว เพราะว่าบอทมันตีค่อนข้างแรงมาก เนี่ย มันตีเราทีละเป็นครึ่งหลอด ครึ่งหลอด มันตีแบบแรงมาก แค่เฉพาะตัวลูกน้องกระจอกนะ ไม่รวมซูเฮ ซูเฮนี่ก็ตีแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าการลดจำนวนศัตรูเนี่ย มันจะค่อนข้างมีผลกว่า อ่ะ ประมาณนี้ พยายามเคลียร์ลูกน้องก่อน เพราะแนวหน้าอย่างแนวหน้าของผมเนี่ย ตายหมดเลยปะเนี่ย โอเคยังรอดตัวหนึ่งก็แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะตายปะเกรดผมไม่พอ เดี๋ยวตาย โอเคแม่งไม่ตาย เป็นกรรม เอาใหม่ เอาใหม่ เอ่อ ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตัวละครผมบางหรือเปล่า หรือว่าบอทมันตีแบบแรงแบบนี้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูเลือด เดี๋ยวให้ดู damage กับเลือดแล้วกันนะ อันนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เอ่อ ตัวละครแนวหน้าผมเนี่ยเลือดประมาณตัวละแสน ไม่น่าจะเกินตัวละแสนห้า อืม ประมาณนั้น แล้วก็บอทเนี่ยมันจะตีประมาณตัวละ น่าจะเป็นแสนปะ เจ็ดหมื่น ตีสองครั้งก็เป็นแสนเนี่ย เออ มันตีสองทีเนี่ยแสนหนึ่งแสนหนึ่ง ประมาณเนี้ย มันตีแบบแรงมาก แรงแบบแรงเวอร์ ตัวละครเรายืนไม่ค่อยไหว อันนี้เดี๋ยวผมลองเอาซุยฟง ulti ดูนี่ก่อนนะ มันมีโอกาสที่จะโดนซูเฮอยู่ ซูเฮ อ่ะ อันนี้โดนอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไร เธอหน้าเราจะได้แบบ เผื่อเรามีโอกาสที่จะฆ่ามันได้อยู่นะ โอเค อันนี้เก็บสองได้ มันต้องลองหลายๆแบบอ่ะ แต่ส่วนตัวผม ผมจะเล่นแบบนี้นะ ก็คือเก็บข้างก่อน โอ้อันนี้ไม่น่าจะไหว อันนี้น่าจะต้องเอาใหม่ เดี๋ยวเราลองเป็นรูปแบบเดิมดีกว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้บอทมันย้ำตัวละครเราเกินไปอ่ะ แม่งย้ำแบบตัวเดิมๆตัวเดิมๆเลย ถ้ามันตีแบบเฉลี่ยเฉลี่ย เราน่าจะมีโอกาสผ่านมากกว่านี้อยู่ แต่ที่ผมชอบนะ ตรงที่ว่าหอคอยเนี่ยมันตีค่อนข้างไว จบค่อนข้างไวมากนะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็แล้วแต่ ชนะก็ไวนะ แพ้ก็ไวเหมือนกัน <laughs> แพ้ก็ไวใช่ แพ้ก็ไวใช่ ใช่ย่อยเหมือนกัน ชนะก็ชนะไวพอสมควร อ่า มาตีตีนไปก่อน อ่า อันนี้คือข้อดีมายูรีนะ แม่งตายเกิดได้ เจ๋งมาก อันนี้ปู่เราโดน damage แรงไปหน่อย ทีเดียวตาย ปกติแล้วน่าจะต้องโดนสองที ถ้าโดนสองทีตาย โอกาสชนะมันค่อนข้างง่ายกว่า อ่า แทงไปแสนหนึ่ง อ่า โอเค ยังรอดอยู่ อันนี้ผมว่า แสนหนึ่งมันไม่น่าจะตีตายปะ เจ็ดหมื่นกว่า แล้วนี่มันก็ ulti โดนสองโดนทั้งแนว โอเคตาย อ่ะ สุดแล้วกูยอมแพ้ก็ได้ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละ ก่อนที่ผมจะมาถึงชั้นเนี่ย เทคนิคที่ผมบอกไปเนี่ย มันมีประโยชน์จริงๆนะ ก็คือการตีลูกน้องก่อน เพราะลูกน้องมันตีค่อนข้างแรง เราตีลูกน้องฝั่ง เอ่อ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก่อน แล้วก็เหลือแถวกลางไว้ตีตอน turn ที่สองอะไรพวกเนี้ย มันก็ยังถือว่าได้เหมือนกันนะ พยายามเคลียร์ลูกน้องก่อน ลูกน้องเนี่ยมันตีแบบแรงแรงเวอร์จริงๆ อย่างเมื่อกี้มันตีประมาณฮิตละสี่หมื่นเก้าถึงหกเจ็ดหมื่นประมาณนั้น ส่วนตัวละครแนวหน้าผมเนี่ย ปุยามะเลือดแค่แสนสองกว่าๆ มายุริเลือดแสนหนึ่ง แต่ว่ามายุริเรายัง มีตายเกิด ก็ยังถือว่าการได้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็อิชินพลัง เลือดอยู่ที่แสนสองประมาณนี้ แต่ว่าเรามีโคมามุระเลือดอยู่แสนหนึ่ง แต่ว่ายังอัพค่อนข้างน้อยกว่า จริงๆมันสามารถแทนอิชินได้แหละเนี่ย แต่ว่าอิชินผมเนี่ยเหมือนจะอัพไปเยอะกว่านิดหน่อยนะ พลังเลยเยอะกว่านิดนึง แต่ก็ดาวน้อยกว่านะ อิชินแค่สามดาว ส่วนโคมามุระเนี่ยสี่ดาว เดี๋ยวเราค่อยมาทำการเปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวตัวละครที่ผมบอกเป็นตัวละครลับนะ ก็คือจะเป็นทางด้านของนานาโอะ อ่ะ เผื่อใครยังไม่รู้ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้อ่าน skill ตัวละครนะ นานาโอะ skill ตอนสี่ดาว สี่ดาว เมื่อเริ่ม turn จะเพิ่มค่าวิญญาณสิบหน่วย แล้วก็มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเลเวลสิบสองนะ เลเวลสิบสอง มีโอกาสสิบ อ่า มีโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มอีกสิบหน่วย ก็คือเป็นเกรด ulti เกรด ulti เมื่อเริ่ม turn มาปุ๊บ อ่า เมื่อเริ่มการต่อสู้มาเราจะได้เกรด ulti เพิ่มขึ้นสิบหน่วย มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มขึ้นอีกสิบหน่วย อ่ะ แล้วก็ถ้าเราปลดปล่อยเนี่ย เริ่มมาปุ๊บเราจะได้เลยยี่สิบ แล้วก็โอกาสเนี่ย ตอนนี้จะเป็นเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปด เพิ่มอีกสิบหน่วย อ่ะ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าสมมติ เอ่อ หลังปลดปล่อยแล้ว แล้วเราดวงดีเนี่ย ใน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้สองอัน เท่ากับว่าเราสามารถใช้ ulti ฟรีได้เลย หนึ่ง ตัวละคร ถ้าเราลงนาโนโอะ อ่ะ อันนี้คือแบบข้อดีมากๆนะของนาโนโอะ เป็นตัวละครระดับ R ที่อยู่ tier สองนะ เป็นตัวละคร อ่า ระดับต่ำมากนะ ต่ำที่สุดเลยคือ tier R เนี่ย ต่ำสุดเลยคือระดับ R แต่ว่าเป็นตัวละครที่อยู่ tier สอง เพราะว่าข้อดีของมันก็คือ skill สี่ดาว ต้องเป็นสี่ดาวนะ สี่ดาวบวก เอ่อ ปลดอาวุธถึงจะเก่งมากๆ อันนี้มีประโยชน์ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นร่างของยาจิรุ ยาจิรุเนี่ย สี่ดาว แล้วก็ปลดปล่อยก็ถือว่า เอ่อ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงยังไม่ปลดปล่อยก็ใช้ได้นะ แต่ว่าปลดปล่อยน่าจะดีกว่า อ่ะ skill ulti ของยาจิรุ อันนี้คือ skill ที่ต้องใช้นะ ก็คือเพิ่ม speed ให้กับทีมเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีม อันนี้คือดีมาก แล้วก็ เอ่อ ถ้าปลดปล่อยแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ สอง turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn อันนี้คือดีมาก แล้วก็ใช้เกจแค่แบบ สิบห้า หน่วย สิบห้า หน่วยเนี่ยน้อยมากนะ เอาไปคู่กับนาโนโอเนี่ย ใช้ได้ฟรี แล้วก็เหลืออีก สิบห้า แต้มไว้ใช้กับตัวละครอื่นๆได้ ทีมเราก็จะตีแรงขึ้น speed เยอะขึ้น อันนี้คือดีมาก แล้วมีผล สอง turn ด้วยนะ สิบห้า หน่วย มีผล สอง turn เท่ากับว่าใช้แค่ turn ละ เจ็ดถึงแปด หน่วยประมาณนั้นอ่ะแล้วถัดไปเป็นทางด้านของ passive อันนี้ก็คือทีมเราตีแรงขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพแล้วก็จะกลายเป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้นี่คือเลเวลหนึ่งนะอ่ะโอเค อันนี้คือตัวละครลับสองตัวเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีนึงเดี๋ยวรอปั้นสุดก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปแยกแล้วกันนะอันนี้ต้องฝากไว้ก่อนถือว่าพูดเป็นแนวทางแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เอ่อค่อนข้างมีประโยชน์ทั้งที่อยู่ tier ต่ำ tier ตัวละครน่ะไม่ใช่ต้องบอกว่าไงนะเอ่อ ระดับตัวละครอ่ะมันเป็นระดับต่ำระดับ R กับ เอ เอส อาร์ แต่ว่า tier ของมันอ่ะอยู่ระดับสูงนั่นโอเนี่ยอยู่ tier ระดับสองเลยนะ tier รองลงมาจาก tier God เลยนะผมบอกก่อนนะถือว่าดีมากนะอ่ะโอเคคลิปวันนี้เอาเป็นเพียงประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของการรีวิวอิชิมารุ งินนะก็ยังไม่สุดนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะโอเคก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม